สวัสดีจ้าวันนี้พบกับช่องยิงน็อต Channel จ้า สิพามาเบิงยกล่องพี่น้อง ยกล่องปลูกมัน กับรถไถคันใหญ่ฟอร์ดเรนเจอร์ คนกะแห้งรถกะแห้ง เสียอย่างเดียวไง ผานหาพี่น้อง อุ้ย มันเป็นอันร่องอันนี้พี่น้อง หัวอ้อย ร่องหัวอ้อยแน่จักหน่อย ร่องใหญ่ร่องเปีย ยกล่องเสียบมันจ้ะพี่น้อง วันนี้พบกับช่องยิงน็อต Channel จ้า วันนี้จิภาพมาเบิง รถไถฟอร์ดคันใหญ่ ยกล่อง ใส่ฐานพ่วงพี่น้อง รถกะแห้งคนกะแห้ง